สวัสดีครับ สวัสดีคอบอลทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับพี่เข้มวันช็อตนะก็มาพร้อมแนวทางคัดเน้นทั้งหมด สาม คู่สำหรับบอลไอร์แลนด์พรีเมียร์ค่ำคืนนี้นะครับแต่อย่าลืมว่าใครที่อยากจะมาเป็นครอบครัวเดียวกันทางเข้าอยู่หน้าช่องเลยนะครับเดี๋ยววันนี้เราเปิดให้ก็เป็นคู่ดอเกด้าเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางแชมร็อกโรเวอร์นั่นเองนะครับดอเกด้านะผมฟอร์มห้านัดหลังสุดทุกรายการเนี่ยเก็บชัยชนะได้เพียงแค่นัดเดียวเสมอไปหนึ่งและแพ้ไปถึงสามก็ถือว่าฟอร์มโดยรวมก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่กลับกันนะผมกับทางแชมร็อกโรเวอร์ที่นัดล่าสุดเพิ่งแพ้ดันดาร์มา สองศูนย์ แต่ถ้ามองก่อนหน้านั้นนะผมชนะสามเสมอไปหนึ่งนะครับผมเท่ากับว่าฟอร์มห้านัดหลังสุดเนี่ยชนะสามเสมอหนึ่งแพ้ไปหนึ่งแต่ถ้าให้มองในเรื่องฟอร์มไปเยือนอย่างเดียวนะครับผมก็ยังแอบมีปัญหานิดๆเพราะว่าการที่เขาไปแพ้คอกซิตี้ได้โดนใบแดงสามใบเนี่ยแพ้ดันดาร์ก สองศูนย์ เนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่ผิดคาดอย่างมากนะครับผมแต่เขาชนะสลิโก้ได้ชนะดับบินได้แล้วผมเสมอโบฮีเมียนก็ยังดูแบบว่าฟอร์มไปเยือนดูแอบแขว่งๆนิดนึงแต่ถ้าให้มองในเรื่องสถิติคู่นี้ที่เคยเจอกันนะครับผมกับกันนะผมก็ต้องบอกเลยว่าดอกเกด้าทำได้ดีกว่าสำหรับการที่เล่นกันมาหกนัดหลังสุดนะผมดอกเกด้าชนะไปสองเสมอไปสี่ไม่เคยแพ้กับแชมร็อกโรเวอร์เลยและวันนี้นะครับผมต้องเล่นในบ้านของดอเกด้าก็อาจจะเป็นเรื่องยากของทางแชมร็อกที่มีเกมไปเยือนดูแข่งนี้ผมเลยมองว่าดอเกด้าโอกาสแพ้น้อยมากเต็มที่ก็จบเสมอนัดนี้ขอมองไปที่ดอเกด้าได้เลยนะครับแล้วไปดูอีกหนึ่งคู่ที่ผมมาจัดให้นะครับผมเป็นทางโบฮีเมียนนะผมเปิดบ้านต้อนรับการไปเยือนทางดันดาร์กนั่นเองนะครับโบฮีเมียนนะผมฟอร์มห้านัดหลังสุดทุกการชนะหนึ่งเสมอสองแพ้ไปสองนะผมส่วนฟอร์มในบ้านเนี่ยชนะสองเสมอสองแพ้ไปหนึ่งฟอร์มในบ้านกลับกันว่าดูดีเลยนะกลับกันแล้วนะครับผมกับทางดันดาร์กเนี่ยฟอร์มห้านัดหลังสุดทุกรายการไม่แพ้ใครเลยชนะมาสี่เสมอไปหนึ่งนะผมเสมอเซนต์แพทริกชนะชามล็อกนะครับผมก็มีมาตรฐานดีเกมในบ้านแต่ถ้ามองฟอร์มไปเยือนเนี่ยไปเยือนชนะดอเกด้ามาได้ไปเยือนชนะคอกซิตี้มาได้แต่คอกซิตี้เป็นทีมน้องใหม่กับดอเกด้าที่ฟอร์มก็ไม่ได้ว่าดูดีจ๋าขนาดนั้นแต่ถ้ามองในเรื่องสถิติคู่นี้ที่เคยเจอกันนะครับนัดล่าสุดก็จบที่เสมอแต่ถ้ามองก่อนนั้นใครเป็นเจ้าบ้านมักจะเก็บชัยชนะไปแต่วันนี้นะครับผมโบฮีเมียนเกมในบ้านนะผมฟอร์มช่วงนี้ก็อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ในบ้านเขาก็ถือว่ามาตรฐานไม่ได้แย่นะผมและโบฮีเมียนขอแค่ชนะทุกอย่างสดใสนัดนี้ให้มองไปที่โบฮีเมียนได้เลยนะครับแล้วไปดูตัวสุดท้ายนะผมเป็นยูดีดับบินนะผมเจอกับทางเชลบอลนั่นเองนะครับถามว่าฟอร์มดีไหมก็ช่วงนี้ก็ฟอร์มแย่ทั้งคู่เท่ากับว่าเป็นสองทีมที่ฟอร์มแย่ทั้งคู่นะครับผมแต่ถ้ามองในเรื่องสถิติคู่นี้ที่เคยเจอกันมานะผมส่วนมากก็จะเป็นทางเชลบอลนะผมที่ไม่เคยแพ้ดับบินเลยนะครับผมสำหรับการที่มาเล่นในลีกนะแต่ว่าถ้าเป็นบอลถ้วยบอลอะไรเงี้ยอาจจะมีแพ้บ้างแต่ถ้ามองโดยรวมแล้วถามว่าเชลบอลนะเจอดับบินตอนนี้ดับบินก็คืออย่างที่ผมบอกเลยว่าแต่แรกว่าเป็นทีมแจกแต้มจริงๆแล้วมองว่าก็น่าจะยับอีกเหมือนเดิมนัดนี้ให้มองไปที่เชลบอลนะครับผมหรือไปที่สกอร์สูงได้เลยนะครับเอาวันนี้ก็ครับไปเน้นทั้งหมดสามคู่นะผมแต่อย่าลืมว่าใครที่อยากเข้ากลุ่มเราทางเข้าหน้าช่องเลยนะครับ